สวัสดีค่ะทุกคนมากินข้าวด้วยกันนะคะ
สวัสดีค่ะยายนิดนะ
วันนี้มีอะไรคะซุป
ซุปหน่อไม้ค่ะ
อ่าแล้วก็ทอดปลาดุกค่ะนี่
อ่ะไอหมกหน่อไม้ใส่เนื้อหมู หมกแบบบ้านเราอ่ะ
ผักก็มีแค่นี้นะคะ แตงกวามะเขือเปราะ
กินกับข้าวเหนียวจ้ะ
ชะอม อันนี้อะไรเนี่ย
อืมผักข้างไง
ผักพายค่ะ กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน
หมก
ผมฟูเลย
หมกหมอหมกหมอแบบบ้านเฮานั่นแหละ <laughs> ใส่ข้าวคั่วไปเล็กน้อยหอมหอม ทอดทอดปลาดุกนี่ทอดปลาดุก
อืมอร่อย
เดี๋ยวนะยายไปเอาหมากกระถินยายก่อนยายซื้อกระถินมา ซื้อหมากกระถินมาผักขมมาไว้ลวกกิน ผักขมอยู่บ้านเฮาน่ะ ที่เขาเขาปลูกอยู่สวนแตงน่ะเนาะ <laughs> นี่นี่
ปลาดุกทอด
หมากกระถิน <laughs> ยายมากินเนี่ย เขาใส่ตำบักหุ่งแล้วแต่เขากินกับอันนี้ได้ หมกใส่หมูใส่หมูสามชั้น
เมนูโปรด ผักพาย
ปลูกไว้กิน ปลูกไว้หมดผักตำนินก็ปลูก ปลูกพริกปลูกหยังข้างๆบ้านอย่างละต้น ปลูกบักฮุ่งปลูกหยังไว้
ปลาดุก
ปลูกต้นไม้ไว้บูชาพระพร้อม ปลูกมะลิปลูกไอ้ ต้นหยังหลายอย่างไว้บูชาพระ มันแพงกำละตั้งสามสิบ ปลูกบังฮุง ชะอมปลูกต้นเดียวก็ได้กินแทบทุกมื้อเลยชะอม มันขึ้นงามงาม
ส้มหน้าบ้าน
ขึ้นงามงาม
อืม มาค่ะ เด็ดทุกวันซื้อทุกวัน
อืมเฮ็ดเป็นเพี้ย เฮ็ดเป็นเพี้ยปลูกใส่อัน กลางหัว
ไม่ค่อยมีเวลาอัดคลิป
งานมันเยอะ
ทำโอทำอะไร
งานโน่นงานนี่
อืม อ่า
ยายก็ค้าขายกินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กไป ไม่ต้องไม่ทำมากหรอกทำพอได้กิน เนี่ยมีเนื้อหมูด้วยนะเนี่ย อร่อยด้วยนะ ไปเอาหน่อไม้อ่อนๆอ่อนๆมาเนี่ย <laughs> อร่อย ทำเยอะแล้วก็แช่ตู้ เอาใส่ซุปเปอร์แวร์แช่ตู้เย็นไว้อยากก็มามากิน
นายท่านก็กินแล้ว นายท่านกินข้าวเหนียวปลาดุกค่ะ กินเยอะเลย
กระถินกำละห้าบาท สะพานมันเยอะแยะอยากจะกินอะไรของบ้านเรา
หมูติดมัน เนื้อหมูติดมัน
อืม
ค่ะ
ไปครึ่งกิโล นม
ชอบทอดกินนะคะส่วนมากทอดหมูกิน
ไปทำงานทำกับข้าวง่ายๆ
ห่อ
ห่อไปทำงาน กินกับข้าวแบบร้อยเอ็ด <laughs> ซุปมะเขือเอ้ยแกงเปิดเอ้ยอะไรอย่างเงี้ย กับข้าวอีสาน ลาบหมูลาบปลาดุกไป มันถึงจะอยู่ท้อง อย่างนั้นมันไม่อิ่ม อยากอะไรเราก็ซื้อกิน กินทอดปลาดุกทอดปลานิล หมอก็ให้กินปลา อยากอายุยืนอยู่กับหลานไปนานๆก็กินปลาเนาะ ซื้อมะเขือมาไว้ ซื้อแตงกวามาไว้ ตลาดสะพานใหม่ถูกถูกโลละถุงละสิบบาทถุงเบ้อเร่ออย่างนี้เลย บินเป็นอาทิตย์ ซื้อถั่วอย่างนี้นะ ถั่วโลละสิบบาทมาทิ้งไว้ ต้อง
อยากกินหนึ่งปลาดุกอร่อย
อืม ยายอยากกินนี่อยู่
ไปดูปลาดุกทอด สามตัวหกสิบบาท
ไม่แพงกับข้าวสะพานใหม่ไม่แพง รู้จักกินรู้จักใช้ มันก็พอเพียง
อืม
เราหาเงินได้น้อยเราก็กินแบบของน้อยๆ
เต็มหม้อเลยค่ะไม่น้อย หน่อไม้เท่าไหร่อ่ะกี่ถุงอ่ะ
หน่อไม้โลครึ่งหกสิบบาท
เห็นเต็มถุงก็ทำหมดเลยค่ะไม่ใช่น้อยนะคะอยู่กันแค่สามคนเต็มหม้อ
เราเราเอาไว้กิน เอาไว้กินวันหลัง ชอบกินกับข้าวเหนียว ยายขายไก่ใส่ข้าวเหนียวกล่องละยี่สิบ ขายหมูพวงก็ยี่สิบ หมูพวงทอด ก็เราเราก็นึ่งข้าวเหนียวเผื่อเรากิน ขายอยู่หน้าหมู่บ้านเราเนี่ย ขายได้วันละสองร้อย สามร้อย แล้วก็ไปตอนเย็นก็ไปขายน้ำตรงข้างโรงเรียน ได้ละสามร้อยบ้าง สี่ร้อย ห้าร้อยก็แล้วแต่บางวันเนาะ ไม่เหนื่อยไม่หนัก เบาๆนิดเดียวลูกมันไปกลางร่มเข็นรถเข็นอะไรไปให้ กลางวันก็พักผ่อน
อืม
หน่อไม้ก็อร่อย กินกับข้าวเหนียว ใบยะนางต้ม ต้มกับหมูเคี่ยวไว้ก่อน เคี่ยวไว้ให้มันหมูเปื่อยๆ เอาเครื่องปรุงเข้าไป กระเทียมพริก กระเทียม หัวหอม อะไรใส่เข้าไป แล้วก็ไปคั่วไว้ในนั้นแหละ ไอ้ของที่เราชอบใส่เข้าไป พอสักพักกับหน่อไม้เราไอ้นี่เสร็จเราก็เอาใส่เข้าไป ต้มให้มันนานๆให้มันเปื่อย
ชอบกินปลาดุกทอด
สุดท้ายก็เอาข้าวคั่วใส่ เอาใบมังลักต้นหอมใส่
ปลาดุกทอดกับปลาดุกย่างแล้วแต่คนชอบ
ย่างมันช้า ทอดเนี่ย
ทอดมันจะฉ่ำๆ
อืม เอาเกลือโรยเข้าไป เอาเกลือแค่ลูบลูบตัวมันเข้าไปไม่ให้มันติดกระทะ
ใครถ้าชอบกิน
อืม เวลาเขาจะกินเขาจะบอก
เขาบอก แม่อยากกินปลาดุกย่างไอ้ปลาดุกทอด
ถูกสะพานใหม่ถูก ทอดแบบทอดแบบนี้มันจะสวยคุณเนี่ย สวย สวยเลย ทอดให้มันเหลืองๆหน่อย ให้มันกรอบๆหน่อย มีห่อยังลูก
ไม่รู้ อิ่มเนาะ
ห่อเดี๋ยวก็อิ่ม <laughs> ยิ่งยิ่งกินน้ำเข้าไปยิ่งอืดอยู่
อิ่ม ห้าบาท
<laughs> มาไม่ทัน ที่จริงอ่ะที่จริงข้าวเหนียวก็มีหมาแล้วก็นึ่ง
ไม่คิดว่าจะกิน
นึกว่าจะกินข้าวเจ้า
ไม่คิดว่าจะกิน เห็นแม่ทำก็เลยเอออยากกินปลาดุกทอด
หมกหน่อไม้วันนี้อร่อยมาก หน่อไม้มันอ่อน
อืมอิ่มแล้วคะ
ไอ้ป้อมมากินน้ำกันเถอะป้อม หลานสาวอยู่พนมไพร
ไปนะคะทุกคนอิ่มแล้ว อืมอ่า
สวัสดีจ้า ก็มาดูยายอีกนะจ้า
ว่างๆอัดใหม่นะคะขอบคุณทุกคนนะคะ
กับข้าวอีสาน